สบายดีสบายดีเด็ดวันนี้วันที่หกเดือน 2, สามสองพันสาเอ็ดเ okay. <Okay. S 1> ด็รถจกรถด,ด้ามเทีกเกริญทรัพย์มาหับไสเบียกอยู่ที่บ้านเสียงต่า okay. ขอบใจลูก้าใจดีที่ไสบริการรถจกน้อยเทีกเกริญทรัพย์เนาะขอบใจ เน็่บอกคุน้อยก็เเ็ดได้เด้อคุมบใกง่ๆบอคุณเรื่องคนใหญ่ได้รถจกไปเ็บเรียกโตมาลบกันได้เนาะบริการมองไว้ทันใจราคาเป็นกันเองกันเองโตน้รถจกบเม่เนี่ยชุดสองศูนย์สองสองศูนย์สองแปดโสองแปดวอทแอปแล้โละแม่นุดสองศ ห้5 5าห้าูนสองเรมาลมกันเนาะง่ายมาหอดเงียเลยเลยมาเรียกจะเศร้าคนมาหอดเจ็ดมงปลายนำ้ำรดเมื่อหลายเรื่องแล้วหรกกับเมือ่อเอาขอใจเจ้า